นี่
ไม่ได้ลูก
ว้าว
ได้เยอะเลยนะ
ได้เยอะมากเลยนะคะ สีสวยๆทั้งนั้นเลยโอ้
สีเหลืองแล้ว
ใหญ่มาก แต่ยังเก็บยังไม่ได้เหรอคะคุณป้าคะ
ใช่เจ้าใช่เจ้า
โอ้ลูกนี้ได้แล้วหนูแย้ม
YimYam TV
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่ปุ๋ยกับพ่อบอม พาหนูยิ้มหนูแย้มมาเก็บแครอทนะคะ ที่ปันผลฟาร์มนั่นเอง เป็นยังไงเข้ามาดูกันเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ ร่มรื่นมากๆเลย แม่ปุ๋ยแอบเห็นต้นนู่นด้วยต้นมะละกอค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปติดต่อในฟาร์มกันนะคะไปแล้วตามพี่ไปเลย ตรงนี้นะคะที่สวนนี้ใครจะมาเก็บแครอทไม่ต้องแจ้งล่วงหน้านะสามารถเดินเข้ามาที่ฟาร์มแล้วมาบอกพี่ว่าเก็บแครอทได้เลยอ๋อถือตะกร้าไปหาคุณป้าเลยสวัสดีค่ะคุณป้าค่ะ พาเด็กๆมาเก็บแครอทค่ะ ตามไปเลย โอ้โห นี่เหรอหน้าตาเป็นแบบนี้เหรอคะ
เจ้า
หนูแย้มดึงเลยดึงเป็นไหม
ดึงเลย อ๋อ
เอ้ ยจิ๋วอ่ะน่ารักก้านที่มันใหญ่ๆใช่ไหมคะ
เจ้าก้านที่
ต้นนี้ได้หรือเปล่า
มีก้าน
ก้านเนี่ยใหญ่ๆตรงเนี้ยค่ะโคนต้นใหญ่ๆ
เจ้า เจ้า
ต้นนี้ได้หรือเปล่า
โอ้ต้นนี้ก็ใหญ่มากเลยนะคะ
ลองดึงดูลองดึงดู
อ๋อนี่มันเน่าลูกช่วงก่อนฝนตก2
อ๋อ
วัน 2 คืนเน่า
อ๋อ
ใบมัน
นี่ต้นนี้ได้
ถ้าฝนตกอ่ะมันก็
เจ้า
ต้นนี้ใหญ่แย้ม
จะเน่า
นี่ลูกนี่ก็ใหญ่ลูกนะ
นี่ไงนี่ไง
โอ้
อันนี้แย้ม
อ๋อได้ลูก
ได้แม่ปุ๋ยไม่ทันถ่ายอ่ะหนูแย้มเรียกอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวถ่ายหนูยิ้มละ
อันนี้ไงนี่ไง อันนี้นี่
เหรอ
กัน
ดึงเลยทั้งสองลูกเลย
อ่ะลูกเห็นไหมเห็นไหมนี่ไง
นี
ว้าวขอดูหน่อย
่ อันนั้นอีกโอ้ได้เลยผม
โอ้โหติดขึ้นมาเป็นพวงเลย
อันนี้ลูกนี่นะอันนี้ก็ใหญ่เจ้า
อ๋อนี่มันเน่าเห็นไหมคะอันนี้เน่าละ
อ๋อนี่เน่าอ๋อ
เอาใบก็เอานอกขว้างเลย
ฝนมันตก
มันเน่า
จ้ะนี่ลูกนี่ไง
โอ้
โอ
หนู้แย้มโชว์หน่อยหนูแย้ม
นี่ต้นใหญ่เลย
โอ้ใหญ่มากอันไหนอีกน
เอาหาดูหาดู
หาเองก็ได้นี่
ะ
หาเองได้
ซีซีกับเลมอนต้องชอบแน่ๆเลยเพราะว่าซีซีเลมอนชอบกินแครอทวันนี้เราก็เลยจะมาเก็บแครอทให้ซีซีเลมอน
ลูกนี่
นี่
ไม่ได้ลูก
หนูแย้มตรงเนี้ยใหญ่ๆทางนั้นเลยตรงเนี้ยหนูแย้ม
นี่ได้หมดเลยนั่นน่ะ
เนี่ย ได้หมดเลยดึงเลยดึงเลย
นี่ลูก
นี่
อันนี้ได้ไหม
หนูแย้มได้ค่ะหนูแย้มดึงอีก
นี่ลูก นี่ได้ลูกได้
ดึงหมดเลยนั่นน่ะอันนั้นได้
ดึงอีกดึงอีก นี่ได
นี่ได้ลูก
อันนั้นไม่ได้ไม่ได้อันเล็ก
้
สะบัด
อันนี้มัน
อันนี้เล็กเกิน
สะบัดลูก
อันนี้เน่าอันนี้เน่าเห็นไหมคะอันนี้ตรงปลายเน่าแล้วค่ะลูก
นี่เน่าอันนี้น่าจะได้แหละดึงเลย
ไม่น่ะ โอ้
อ๋อได้จ้ะ
อ๋อต้องคูโคนต้นใหญ่ๆแล้วดึงมา
นี่ลูก เจ้า
ดูโคน
ได้เลย
เจ้าเจ้า
ต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ
อันนี้ได้แน่นอนเลยเนี่ย
โคนต้นอ่ะมันเล็ก
อ๋อนี่เล็ก
เห็นไหมคะ
ไม่ได้ลูกนี่อันนี้ก็ได้เจ้าไหนดูดู
ผลมันก็จะเล็กไปด้วยนะแครอทจะเล็กไม่ได้โอ้โหพ่อบอมใหญ่มาก
ก้านมันเยอะ
ก็คือโคนต้นใหญ่ๆอย่างนี้ได้หมดเลยเนี่ยเห็นไหม
เจ้าเจ้านั่นแบบนั้นนะเจ้า
โอ้ หนูแย้ม
อันนี้เห็นอันนี้มันมีรอยก็เลยดึงออกมา
มันแตกได้แต่มันไม่เน่านะได้ค่ะอันนี้ไม่เน่า
เจ้าได้เจ้า
อันนี้มันแตกอะค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ได้ค่ะหนูแย้มได้
อันนี้เผลอๆได้หมดเลยนะเนี่ยดึงหมดเลยเนี่ยลูก
ได้ลูกได้ได้
เนี่ยลองดูลองดูลองดู
เจ้า
ดูนะดึงพร้อมกัน
1 2 3
ว้า ที่แท้ได้หมดเลยอ่ะ
อ๋อได้มาเลยจ้ะ
แม่ปุ๋ยก็พอแล้วนะคะดูเยอะมากแครอทของเราเต็มตะกร้าเลยที่พ่อบอมถือดูสิ
นี่แค่สองแปลงนะแค่สองแปลง
เอาโชว์หน่อย
โหออกเยอะมากคือเนี่ยทั้งหมดเนี่ยใช่หมดเลยนะคะตรงนู้นด้วยแครอทชอบอากาศเย็นๆ
ตรงนี้นะ อ่า
จะเจนหน่อยจ้ะ
แล้วก็ไม่ชอบหน้าฝนด้วยใช่ไหมคะคุณยาย
เจ้า ถ้าฝนตก2 วัน 3 คืนแบบนี้แช่แบบนี้นั่นอันก่อน
มันจะเน่า
มันจะเน่าจ้ะแล้วก็จะมีหอยขึ้นมาทันทีเลย
หอยคือยัง
มีหอยคือหอยทากเหรอคะขึ้นมากิน
หอยทากจ้ะหอยน้อยๆหอย
ว้าว
ได้เยอะเลยเนาะ
ได้เยอะมากเลยนะคะสีสวยๆทั้งนั้นเลยแครอทหัวอ้วนๆทั้งนั้นเลยนะคะ
อืม
ไป เร็ว ตรงนี้มีให้เก็บหลายอย่างนะผักสลัดอะไรก็มีนะคะเดี๋ยวเราเอาไปชั่งน้ำหนักกันหลังจากที่เราเก็บแครอทเสร็จแล้วเราก็จะมาเก็บเลมอนกันนะคะอยู่ไหนนะ
อุ้ยมาทำน้ำเลมอน
โอ้ ตรงนี้เลยเหรอคะ
เจ้า
โอ้โหนี่ไง
สีเหลืองนะลูกนะ สีเหลืองนะ
ต้องดูเป็นลูกสีเหลืองก่อนนะตรงนี้มันสีเขียวอยู่เลยค่ะเห็นไหมคะ
นี่ไงสวยยังฮะ
นี่อ๋อต้องดูแบบนี้เหรอคะ
ก็ได้ จะเขียวอมเหลือง
มีแบบมีเหลืองอยู่
ต้องมีแบบติดเหลืองๆใช่ไหมคะ
เจ้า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 
อ๋อต้องติดแบบเหลืองๆนิดนึงเด็กๆดูนะโอ้นี่ไง
เจ้า
สีเหลืองแล้ว
กล้าเลย
นี่เอาเด็กๆช่วยกันดูโอ้อันนี้มันจะได้นี่เหลืองแล้วอ๋อหนูยิ้มจะเก็บลูกนี้อ๋อโอเคหนูยิ้มจับเลยหมุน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  หมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆค่ะหมุนยังหมุนยังหมุนยัง เอาขอดูหน่อยนี่ทำได้ไหมสีแบบนี้
ได้อันนี้อย่างเงี้ยได้
นี่ได้สองลูกแล้วเก็บอีกเก็บอีกเก็บอีกตรงนี้คือแบบสีสวยมากเลยอ่ะผลมันสวยมากสีเขียวเลยแต่เรายังเก็บไม่ได้นะคะโอ้
เห็นไหม ลูกมันสีเหลืองแล้ว
ใหญ่มากแต่ยังเก็บยังไม่ได้เหรอคะคุณป้าคะ
ได้เจ้าได้เจ้า
โอ้ลูกนี้ได้แล้วหนูแย้ม
เจ้า
หมุนหมุนเลยค่ะโอ้โหอันนี้คือแบบใหญ่ขนาดค่ะ หนูแย้มเจอลูกใหญ่เลยอ่ะ
ตัวบนก็ได้ลูก
ตรงนั้นสวยมากเลย
ใช่เจ้า
เห็นไหมคะ นี่คุณป้ากำลังเก็บ
นี่ลูกเห็นไหมเห็นไหม
เห็นค่ะคุณป้าค่ะสวยมากเลยค่ะ
เจ้านี่ดอก
นี
นี่ลูก่ โอ้นี่ไงเห็นไหมงาม
นี่ คุณป้าเก็บมาให้ดูสวยมาก
อ่ะ
พ่อบอมสีนี้สวยมากเลย
เออ
มีสองต้นนะต้นนี้คือเป็นแบบดีๆแล้วอีกพันหนึ่ง
เจ้าสองต้นเจ้า เป็นแบบกลมๆแบบนี้
จะเป็นแบบกลมๆมันก็คือเลมอนเหมือนกันใช่ไหมคะคุณป้าอ๋อ
เจ้า
เวลาเก็บนะคะเราจะหมุนหมุน เวลาเก็บเราจะหมุนหมุนนะคะ นี่
ไม่เหลืองไม่ได้นะลูก
ว้าวถ้าเหลืองมันจะมีกลิ่นหอมกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์มันว้าวแม่ปุ๋ยว่าพอแล้วนะดูสิโอเคเราได้ครบแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปคิดเงินกันนะคะ อันนี้ที่เป็นลูกนะคะลูกเท่าไหร่อะคะคุณยาย
ลูกละ10 บาทจ้ะ
ลูก10 บาทโอ้โห ถูกมากเลยค่ะ
แต่ถ้าริมปีมัน30อะเนาะวันนี้เราใส่แต่ว่าโอเคยิ่งเป็นออร์แกนิกทานแท้เลย
อ๋อ โอ้อันนี้เป็นแบบออร์แกนิกนะคะมาแล้วมาแล้วชื่ออะไรคะ
นี่ จะหั่น ชื่อพี่ชับปุยค่ะ
ชับปุยมานี่แล้วเอามาแล้วเอามาแล้ว เอามาแล้วตัวใหญ่มากยิ้มดูโอ้ยมาอ้ หนูยิ้มด้วยดูสิอ๋อหนูยิ้มด้วย มันน่ารักมากเลยอ่ะนิ่งมากเลยอ่ะไม่ดิ้นเหมือนซีซี่เลมอนที่บ้านเราเลยอ่ะ อ๋อน่ารักมากตัวใหญ่มากเลย ชาปุยทำไมเชื่องอ่ะโอ้ยมีจักรยานเหล็กนะคะว่าแต่งโชว์เฉยๆเด็กๆปั่นไม่ได้แล้วเป็นสนิมหมดเลยดูตัวนี้ ล้อหักเลยอ่ะ <laughs> ล้อแบนเลยแล้วแครอทล่ะคะคิดยังไงคะคุณป้าคะ
หัวละ10 บาทเจ้า
แครอทหัวละ10 บาทนะคะหนูยิ้มเล่นชิงช้าแล้วหนูยิ้มแกว่งได้เร็วอีก เร็วอีกแรงอีก แรงอีกค่ะ แรงอีกค่ะแรงอีก แล้วหนูยิ้มหนูแย้มได้ลงไปข้างล่างหรือยังคะเราลงไปสำรวจดูไหมพ่อบอมนะสั่งอาหารนะคะที่นี่มีอาหารด้วยมีคาเฟ่ด้วยนะคะอุ้ยติดแม่น้ำเลยคุณป้าบอกว่าช่วงก่อนน้ำท่วมเห็นไหมเห็นรอยน้ำไหมต้นหญ้าค่ะเห็นไหมคะจะมีแบบสีน้ำตาลน้ำตาลใช่
เฮ้ยท่วมมาถึงบนนี้เลยนี่
ท่วมมาถึงบนนี้เลยคุณป้าบอกช่วงก่อนอ่ะหญ้าสวยมากค่ะพอช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาปรากฏว่าน้ำฝนตกเยอะน้ำขึ้นค่ะ ก็เลยจะเห็นเป็นโคลนๆเกาะติดหญ้านะคะสบายไหมคะระวังนอนหลับนะถ้าพ่อบอมมานั่งตรงนี้พ่อบอมหลับแน่นอนเลยค่ะเราได้โต๊ะนั่งแล้วนะคะเรามานั่งที่ร้านกาแฟนะคะแล้วก็ข้างๆก็จะมีที่ ปีนป่ายโหนของเด็กๆด้วยนะคะ
อ๋อไม่สูงมากไม่สูงขาเกือบถึงแล้ว
โอ้หนูแย้มไปแล้วนะ โอ้ยอีกนิดนึง
ไม่ใช่มันจบแค่นี้ค่ะ
อ๋อมันจบแค่นี้
โอ๊ย
เอาหนูยิ้มได้ไหมถึงไหมขึ้นได้ไหม เป็นบันไดแบบบันไดก้าความห่างมันห่างมากเด็กๆต้องตัวสูงนิดนึงนะเด็กเล็กๆเล่นยังไม่ได้นะคะ1 2 3ไปเลย ไปเร็ว จึ๊บ โอ้ยโอ้ยสุดยอดเลย ข้าวมาแล้วนะคะวันนี้เราจะสั่งค่ะไข่เจียวใส่ดอกอัญชันด้วยนะเห็นไหมคะเห็นสีฟ้าๆไหมไข่เจียวกลายเป็นสีฟ้าๆแล้ว
แม่ปุ๋ย
อืม
หมูทอดมะแขวนนะคะมะแขวนก็คือเป็นเครื่องเทศชนิดหนึ่งของทางเหนือนะคะแล้วก็
ไก่อะไรสักอย่าง
ไก่ทอดเลมอนนะคะแล้วอันนี้คือแกงโฮะค่ะ
อือหือ โอ้ อันนี้ลาบหมูลาบหมู
แล้วก็ ลาบหมูคั่วนะคะก็คือลาบหมูที่สุกแล้วนะคะ นี่เรากำลังทานอาหารกันนะแต่มีเพื่อนมาหาด้วยนอนรอเล
แล้วก็มีอีกตัว
ยมี2ตัวนะอีก1ตัว จ้าเอ๋ ตัวเองกินไม่ได้มานั่งข้างๆเราเลยนะคะเดี๋ยวเราทานข้าวกันก่อนนะ ทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยสำหรับวันนี้นะหนูยิ้มหนูแย้มสนุกสนานมากๆนะคะกับการมาเก็บ แครอท เลมอนและแม่ปุ๋ยยังได้ห่ออาหารกลับที่บ้านอีกนะคะสำหรับน้องๆคนไหนหรือแม่ๆคนไหนนะคะที่อยากจะพาลูกๆนะคะมาเก็บพืชผักเหมือนพวกเรานะคะก็มาได้ที่นี่เลยปันผลฟาร์มนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อ่า บ๊ายบายยาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ค่ะ